อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับการวิเคราะห์ทองคำและ USD/JPY ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมจริงๆผมอัดไปคลิปนึงแล้วนะฮะแต่รู้สึกว่าเอ่อ โฟลเดอร์มันเต็มนะครับผมก็เลยคลิปเสียเลยโอ้โหอุตส่าห์อัดนะฮะอธิบายอย่างดีโอเคมาอธิบายกันใหม่ นะครับในตอนนี้นะครับผมเรามองว่าอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้ผมเห็น demand ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตีเข้าไปนะครับเพื่อสร้างเป็นอ่าตัวตัวรับรองนะครับว่าเออมันจะอ่ะตอนเนี้ยไม่เห็น demand ก็ยังเห็นในส่วนของ เอฟ วี จี บริเวณนี้นะฮะ ก็รอดูกันนะครับผมว่าทองคำเนี่ยจะเอายังไงต่อนะครับก็สำหรับเมื่อวานเนาะที่ผมได้อธิบายไปเนาะเมื่อวันที่ สิบสาม นะครับกราฟก็มีการกดลงมาเนาะแล้วก็ผมได้ตีในส่วนโซนของ demand เนี่ยรองรับไว้ในส่วนของ demand zone เนี่ยไว้ สอง ชุดนะครับผมโดยชุดแรกเนี่ยนะครับผมผมตีอ้างอิงนะครับจากการที่ผมใช้สายตากะเอาแล้วก็ ลอง test ดูนะครับก็มันจะอยู่ในส่วนของประมาณนี้นะครับผมจริงๆมันก็อยู่ในส่วนของ premium zone ไหมก็ก็ก็เกือบถึงนะครับแต่จริงๆมันไม่ถึงเนาะแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยนะครับผมผมกลัวว่าอันนี้จะมันจะเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการย่อหลอกนะครับเพื่อลงต่อเพื่อไปเคลียร์ตรงนี้แล้วก็ขึ้นจริงๆนะครับผมในตอนนี้ใครเล่นระยะสั้นนะครับในฝั่งขา buy นะก็สามารถเก็บได้ก่อนหรือเปล่า นะครับเพราะว่าระวังด้วยนะครับผมว่าบริเวณนี้นะครับถ้าเกิดหลุด low นี้ไปนะครับผมมีโอกาสที่จะไปเจอที่ สองหกสี่สี่ ได้เลยนะครับหรือ สองหกสี่หก นะครับแถวๆนี้เนาะ demand zone ชุดสองนะครับผมเพราะบริเวณนี้นะครับผมเป็นการขึ้นไปแล้วย่อนะครับผมถ้าเกิดอันนี้ สามารถดันเพื่อไป break high เดิมได้แสดงว่ามีโอกาสที่จะดันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมมันไม่จำเป็นว่าภาพใหญ่เนี่ยจะต้องเข้ามา test ในส่วนของ premium zone เสมอไปนะครับผมมีโอกาสที่จะมา retest ที่ discount zone นะครับได้นะครับตามกฎ เอส เอ็ม ซี เนาะมันก็ไม่จำเป็นจะต้อง retest เสมอไปตอนนี้ก็ยังคงมองว่าถ้าเกิดใครจะเล่น buy ตอนนี้เข้าได้นะครับผมแต่ว่า เอส แอล อยากจะให้อยู่ได้ low นี้ไว้โด low นี้ไว้ก่อนนะครับผมโอ้ลิ้นพันหมดแล้วนะครับขออภัยนะครับถ้าเกิดรีบพูดก็พยายามลดความเร็วคลิปลงนะฮะทุกคนนะฮะก็บริเวณนี้นะครับผมผมผมอิงว่าเออตรงนี้มันเป็น demand เอฟ วี จี ก็ได้หรือ demand ก็ได้นะครับผมอิงไว้สองอันเนาะบริเวณนี้ถ้าเกิดมันสามารถเด้งได้นะครับเพราะ วันนี้ทั้งวันนะครับสังเกตดูที่ซิดนีย์และโตเกียวเนี่ยโตเกียวพอโตเกียวเนี่ยมันเริ่มย่อลงมานะครับผมแล้วก็ลอนดอนมีขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาอีกนะครับผมพอ ตอนนี้ต้องหวังว่าในส่วนของลอนดอนปิดไปเนี่ยนิวยอร์กจะพาขึ้นไปแล้ววันนี้นะครับผมมันมีข่าวด้วยนะครับผมมันมีข่าว พี พี ไอ เนาะก็ระวังด้วยนะครับทุกคนแต่ข่าว พี พี ไอ บอกว่าพยากรณ์และค่าก่อนหน้าเนี่ยมีโอกาสเท่ากันก็อาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ว่า เราก็เชื่อใจมันไม่ได้เนาะก็ระวังด้วยนะครับเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะว่า เอ่อดูจากโครงสร้างแล้วเนี่ยนี่ครับผมถ้ามันไปต่อไม่ได้มันก็คงต้องลงตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับมีให้เลือกสองทางนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ บี ที ซี เอ้ยไม่ใช่ในส่วนของ USD/JPY นะครับก็อย่างเช่นเช่นเคยนะครับก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่เอ่อ demand ไอ้ supply zone day นะครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับผมแล้วก็บริเวณตอนนี้นะครับผมทำทรงเหมือนจะเป็น base นะครับมีการผลักตัวขึ้นไปนะครับรอทุบอย่างเงี้ยนะครับผมภาพเนี้ยผมเห็นบ่อยมากแต่ว่าก็ระวังกันด้วยนะทุกคนนะครับเพราะผมยัง bias หน้า sell อยู่ดีนะครับไม่ว่ากราฟมันจะแรงขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าสังเกตนะทุกคนทำไมผมถึง bias หน้า sell นะครับผมมีเหตุผลอยู่ก็คือสังเกตนะทุกคน เราเราเรามองที่ก้อนเนี้ยเนี่ยเรามองที่ก้อนเนี้ยนี่ครับเรามองที่ก้อนนี้นะ กราฟมันไม่ได้ไปไหนเลยนะเอาจริงๆก็คือแบบมันไม่ได้ไปไหนเลยจริงๆนะถ้าเราวัดจากบนลงล่างก็ สองพัน กว่าจุดคือมันมันไม่ไปไหนจริงๆหมายถึงว่าอย่างเช่นตรงเนี้ยมันถือว่าเล่นยากนะทุกคนคือมัน sideway แต่สุดท้ายมันก็ลงแล้วมันก็ขึ้นต่อแล้วมันก็ลงแล้วมันก็ขึ้นต่อนะครับผมทำตัวเหมือนรออะไรสักอย่าง นะครับทำตัวเหมือนรออะไรสักอย่างหนึ่งก็ระวังด้วยนะครับใครที่จะเล่นเนาะก็แต่ผมยัง bias หน้า sell เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราต้องหาจุดที่มันสูงที่สุดอะนะครับพยายามหาจุดที่สูงที่สุดแล้วก็เล่นแล้วก็สามารถ เอส แอล ได้โดยที่เออมัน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 อิงตามเงื่อนไขเนาะอย่างเช่นแบบว่าเออรอให้มันขึ้นมาถึงประมาณนี้อ่ะ เอส แอล ประมาณนี้ก็ห้าร้อยกว่าจุดนะครับผม ที พี ก็เอา low เดิมอย่างเงี้ยนะครับผมมันมันจะเล่นแล้วมันคุ้มค่ากว่านะครับผม ก็ แต่ว่าผมไม่ได้ห้ามทุกคน test นะก็สามารถ test ได้นะครับผม test เบาๆนะครับผมใช้หลอดน้อยๆนะครับผม เอ็ม เอ็ม พอร์ตกันให้ดีนะครับผมอย่างทองคำเนี่ยตอนนี้ก็คือสามารถ buy ได้นะ buy ได้นะครับผมแต่ เอส แอล เนี่ยผมอยากให้อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับผมก็ระวังด้วยนะครับผมแต่ผมไม่ได้บอก sig นะทุกคนคือคือผมอยากจะเอ่อบอกแนวทางเฉยว่าเออมันมีโอกาส buy ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิด buy ตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับก็คือเหมือนเป็นการที่กราฟเนี่ยย่อลงมาเป็นสวิงแล้วก็ดันขึ้นต่อเพื่อเบรกอันนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะไปไกลพอสมควรเลยนะครับผมก็ต้อง อ่าแล้วแต่นะครับ เทคนิคของแต่ละคนเนาะว่าจะเอายังไงเนาะแต่ส่วนตัวตอนนี้ผมยังคงมองว่ามัน buy ได้นะครับผมแต่ถ้ามันหลุด low ตรงนี้แล้วนะครับผมเราจะมองเป็นหน้า sell แหละนะครับผมก็ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบว่าเด้ง sell แทนอะไรแบบเนี้ยนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยไป buy กันในแถวแถวเอ่อหกสี่สี่นะครับผมถ้าเกิดตรงนี้มันไม่ขึ้นแต่ถ้าตรงนี้มันขึ้นเลยก็เป็นกำไรของทุกคนนะครับผมก็ดีใจด้วยเนาะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะผมแค่มาเสริมตั้งแต่ผมแค่มาเสริมของเมื่อวานเนาะแล้ววันนี้มันก็ไม่ค่อยวิ่งด้วยนะฮะเพิ่งเปิดสัปดาห์มาวันนี้วันอังคารเองนะครับผมก็ ใครที่อ่า ยังเล่นยังมีพอร์ตอยู่นะครับก็ พยายามควบคุม lot size ให้ดีนะเวลาเล่นก็มีสตินะครับตั้ง เอส แอล ทุกครั้งเนาะก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ